นี่ก็นอนเดียว
แจ้งที่ขาดแล้วขาดได้เชือกตู้เต่า
แล้ว
ขาดแล้วซื้อแล้วไม่ไปมัดผมนี่เนาะเมื่อไป
เมื่อไป เมื่อไปเมื่ออยู่ประตูเขาบ่
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ FC ทุกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะพาวาสนามาหน้าอีกแล้วพี่น้องเนาะตู้บ่สำบายช่วงสำมือเลยวินหัว ตู้วินหัว
อืม
แหมไก่ให้ลูกดิ
ไปบ้านนะ
บายดีไม่ตู้
อืมไว้ดีเท่านั้น
ตู้ซาแลซาลประตูเอ้ย
เช้ากับหันงกแงกเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ววะ
ตู้วินหัว
ไก่มาก่อน นั่งลุกนั่งได้
เอานำ
กินเรื่องคนนึงได้จึงเอายาใส่
เอาใส่ง่ายแล้ว
โอ้ย
อ่า
นะมันสิหูคือไกลตัวนั้นแล้ว
ลมเนาะอยู่นานี่เนาะ
หูแล้ว
นะจับอีก
เอา เอาจับมันยังโลกนะ
ให้มันกินลูกหลานให้มันกิน
ให้มันกินนะลูกมันจะ
หูแล้วแต่น้อยเลย
จับยังน่ะลูกเล็กตัวนี้น่ะ
ให้มันกินลูกให้มันกิน
หูแล้วหู
น้องตัวนั้นแล้วตัวมันตายนะ
ให้มันกินก่อนลูกหลานน้องตัวมันตายเนี่ยเออให้มันกินก่อนลูกหลานให้มันกินก่อนลูกหลานให้มันกินก่อนแล้วจอยนั่น
จับให้แม่ตู้ อ่านี่อ่าน้ำของเจ้าเนี่ยอ่ะ
เอาของเจ้าของไปลูกไปไปเอาของเจ้าของไปกินกับประตูเด้อไปไปกินกับประตูเด้อเด้ออืมอืมอืม
อืม
อ่าเอาขนมเนี่ยเอา
เออ
อืม
โอ้ตัวว่าเนี่ยนะเดี๋ยวตู้
อืม
อ่ะ
เจาะใส่บ่
แกะสู่ตู้กินไป
อืมอืม
เออเข้าใจ
อืม
เอา
เออ
บ่กินบ่ชาเจ้านะ
กินบ่ชาเจ้านะ
เออตู้แกะว่าตู้แกะ
ตู้แก้ให้บ่ลูกบ่
ให้ไปตู้ไปมันให้ไปตู้ไป
อ่าหาหานะให้ประตูดีดอก
เออ
กินแล้วอะไรเนาะ
ให้ประตูดีดากันเลย
ให้ตู้เถ่าไป
โอ้ไก่จำเนาะนางเนาะ
อืม
เอ้ามันโง่มาให้ประตูอีกดิอ่าตั้งเฮียงไม่ได้บ่เออเอาตั้งไม่นั่งเนี่ยมันตกแตกเด้อ
อืม อืม มันตกแตกลูกเอ้ย
เออ ฮ่าฮ่ามันตกแตก
อืม
เปิดง่ายอยู่หรอก
เออ
นั่นนี่
เออ
อืม
โอ้
ใช้ไม่ตู้นะบ่ให้บ่ไม่ตู้นะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
มาให้กะยาเนาะนางเนาะ
ไม่ตู้นะบ่ให้กินบ่ไม่ตู้นะลูก
มาให้กินบ่นางยามันเนาะนางเนาะกินน้ำตู้เลย
ยังเอามาวางเมียนบ่นี่เฮ้ย
เอาวางเป็นบ่ติ
ฮะ
บ้าแม่นให้ประตูซื้อบ่วันนี้บ่
อืม
อ่า
อืม
ฮะ
อืม
เอาเก็บเงียนฉัน
อืมกายเมื่อเนาะมึงแดงยังบ่ตื่นติ
อืมครับ
กูก็ยังบ่ตื่นอย่างว่ามันตื่นแล้วมันทำบ่ลุกมันทำบ่ไปสาเดิมเมานี่แหละอย่างหัว
กินกินแล้วบ่ยากันยากันซีกินละ
กินเลยดิแล้วเม็ดซื้อมา
กินนะ กินเหล้ามาว่านนี่ก็บ่เป็นไรมันก็จริงๆนี่
อืม
หนังนานนี่
นะตัวนี้ครับแพงนะตัวนี้อ่ะกินน้องเมืองตัวนี้
เดี๋ยวให้กินก่อนลูกหลานให้กินก่อนให้อิ่มก่อนจังลง
นี่ไม่ชื่อไปเช่านี่นะ
กินข้าวนี่
เสียตัวตัวตัวนั้นมันเป็นของอันนั้นแน่นะ
ของอืมข้าวหา
อืม
เม็ดหนึ่งเศร้าพันมันจะ
เนี่ยติเออไก่คำเลยนะมันกินน้ำกันเนี่ยเออ
เจอช่างไรอันยังมันมากินเนาะหันกินน้ำกันเนาะ
กินน้ำกันหมูมันดูละเออ
อย่าไล่มันอย่าไล่มันนะมันกินข้าวนั่น
มันกินข้าวบนก่อนถึงลงอืมมันจอย
ผมกับหอยมัด
ในหมาคาบมันเลยแต่จุดสิตายแล้วกูเอาอยู่เอาก็ออกคืนใช่ไหมนี่แหละเอาก็ออกคืนอยู่ที่ว่าเป็นดิหมาคาบมันคนจนยึงขนาดเห็นมันดูละ
เอาอย่าเหยียบไปเลยลูก อย่าเฮ็ด
เห็นมันดูละมันกินก่อนดูละอืมแต่คุ้มไปได้แต่คุ้มน่าบอกไปยังไงวะมาเลยกิน
ตัวนี้ได้สิฮู้อยู่
อืมพูดคือตัวนั้นได้แบบนี้
ตัวที่จับมันนะครับหมู่มันเนาะอันนี้
เออพูดตัวจะตายแล้ว
ตอนนี้ก็คนตายก็มาดึงมันนี่ชื่อดอกมันนอน
เออ มาดึงมันน่ะถ้ามันก็ตายแล้ว
ผู้เกิด
อืมมันถูกได้
มาน้อยก็ขี้ดื้อขี้ตาย
มีตู้กลหัวพักบัวบ่
คนชามนานยังบริจาคนะยัง
ตกนะฮะลูกตกหอมนั่นนะฮะเมืองในตู้เว้ย
ลองไหมลูกเรา
นั่งใส่กระบอกคัก
จักไม่ตู้ก็จักจะพานั่งมาจังนะ
นั่งใกล้ๆวะ
เบิ่งตกแล้วลูกเด้อ
นั่งใกล้ๆแล้วนั่งเนาะเออเห็ดมันหลามกินอิ่มก่อนดูมันไหลลงมันมันจะดีใช่กูกินอิ่มเป็นไรลง
มากินได้ไหมนี่
กินไว้กระดูกน้ำประตูผมไปไหม
นี่
นี่แม่กินได้สิเลยนี่เด้อ
ได้ไหม
กินเด้อค่ะเห็นไหมกระดูกกินนะอ่ะไปเอาได้ไหมดูดไปไปดูดไป
ขอบใจก่อน
ใจเนี่ย
ขอบใจก่อนบ่เอาบ่ยอมเอาอีกแล้ว
หน่อยมันย่อยจะเจ้า
อืม
ว่าใจว่าจะขอบใจสิได้ลูกขอบใจสิได้ใจสิได้ไปไหมไปเจ้าใจมันไปไปไปกูจะมากินได้ใจลูกเด้อ
อืมหมู่บ่ขอบใจบ่ฮะ
ขอบใจจ้ะ ขอบใจสิได้ได้ละได้ละขอบใจเออขอบใจสิได้มายอมอีกนะเนี่ยนี่มายอมขอบใจไม่จ่อยอีกนะ
ฮะ
แม่ถือไปให้ตู้นะ
ตันเดียวเนี่ยบอกว่าตู้ตกใจกับประตก
ฮะ
แค่ประตกสิก่อนยันลานตก
เดือดท่อไปให้ปั่นกันวันละเจาะมากกว่าจริงๆ
กูละอันรถละ
อืมกินแล้วนะจ๊ะบัดนี้นะ
อ่ะ
อืม
เอาลูกอ่ะ
ไปใหายแล้วเบิ่งไปใหาย
น่ะไปหาตู้เท่าไว้น่ะไปทำไปน้ำมีตู้เด้อไปผู้
ไปไปบ่
นั่นมีต่อ
ไปบ่ไปใหายประตูเท่าอึ๊บไปใหายตู้เท่าเนาะไปบ่
แล้วเปิดเป็นอยู่แล้วว่าเนาะคือเปิด
เป็น
เปิด
ง่ายอยู่
อยู่ดอกมูเนาอยู่ดอก
เป็นใช่ไหม
หมุนเอาอยู่บอกเอาเด้อ
หักยันยันมือเราบ่แห้งยันมือเราบ่แห้งน่ะ
เสียแล้วนอนบ่นะ
อ๋อนั่นแหละไปที่ไหนคนเฒ่าไปบ่ได้
เชื่อเชื่อ
เฒ่าไปบ่ได้นอนอยู่เนี่ยละเนาะไปใช่ไหมเนาะตาของพ่อเนาะ
เอานมไปให้ตู้เฒ่าก็มีตู้เพิ่น
ไป
เลขก็บ่ถูกติ
อืม
คนลงตายทมเทจะไปว่าคนลงตายทมเทเนาะนะ
หึ
ใจมันบ่ไปใครดอก
งานแม่ไปปะบ่เอาใบบางยมนี่มันคือเหียนเลยเนาะ
อ้าวไว้
จักเพื่อนเขาก็เขียนคือกัน
ยังไงนะ
แม่งก็ลอยยะ
จักแม่งหยัง
แมงแมง
ยับข้างใน
โอ้ยเนาะ
จักแม่งหยังบ่จัก
แฮ่
แมงก็หงโวยเดียว
เวนาเมืองบุญบ่ได้ดูเอ้ย
โอ้ยเมื่อแล้ว
เวนา
นี่นานอนอยู่นาเนี่ยคืน
เมื่อบุญแล้ว นอนหน้าคืนนี่
เมื่อบุญนอนนี่
ยับไปอีก เดี๋ยว
ให้นอน
อืม
หลานสิตก
อยู่พุ่นกับบ่นอนพอมาน้ำพ่อคืนนี่
เสียงตู้อะ
ตู้ไร
แน่นเขาอัน
มันเอาชาม
ตูบเลยนะ
แล้วมันเมื่อนั่น
อืม
ก็มัน
แม่ไปลินลำตู้เถาไป
มันเมื่อยนะ
อืม
ชามคืนแล้วมันเมื่อนั่นให้คืนนี่
มันบอกเมื่อที่ที่
ให้นอนใช่กับบ่นอนพอคนน่ะให้
เปิดได้อยู่ป่ะหมุนเอาได้
ได้เยอะ
เออ
อันบางหมายเอาเงินให้กับบ่เอายันยันพอบ่มา
อื
ยันพอบ่พามา
ม ดี
อืม
ยับเขานั่งในพอได้ลูกตกนะฮะ
เบิ่ง นี่ก็งามแท้
อืม
อืม
ไปยับเข้าไปไปไปแม่พายับเข้าไป
ก็งามแท้แน่ออกแล้ว
อยากเข้าไปได้พี่ได้ดัง
ออกแล้ว
น่ะไปน้ำมีตู้ได้
มาพี่อย่ามาพี่ลูกมาพี่
ออกแล้ว
เฮ้ย
อืม
อืม
ให้ดูวะดูออกเลย
คำที่ได้มากกว่ามันนี่
จักแล้ว
เพื่อได้หันเด้วนี่พังถวยล่างบวงเนาะมันเฉพาะลาบ
อืม คุณแล้วมือมือแล้วมันนี่ก็ได้
อืมล่างถวยล่างบวงตากหันตากนี่แล้วค่ะ
ไหวผ้าน่ะไปจักมันช่อยหยังบ่ช่อยหยังละ
ไป
แต่มันติ
ละน้องก็บ่เอา
ยังไง
มันไปเฮ็ดชออยู่มันว่ะตามเพลงมันนะ
ฮะ
อืม
เมื่อเมื่อนะแม่ตัว
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ ตกละ
เมื่อเบิ่งหัวหัวหัวงูหัวเงี้ยว่างูว่าจะคือที่บอกคนน่ะ
เอาไปสิชุกให้ตู้เฒ่าบ่ซะ
ตู้เฒ่าถือได้ดอก
เออเอาให้จู้ชอบบ่นี่
เฒ่าถือบ่ได้ดอก
เอาไป เกือบงามอ่ะหืม
ตู้เฒ่าถือบ่ได้ดอก
เกือบงามไหมจู้ชอบบ่นี่หืมเอ้ย
เอาให้เราจับในลูกพระสิเฮ็ดเอานั้น
อืม
เอ้ย
ให้ระบายแน่แข่งน้อยงามน่ะ
คนขี้ได้เป็นพี่สั่งเว้ย
อืม เออ
หืม
ใบไม้ได้เพิ่นใบใบบักยม
ใบไม้ติดมือไปตู้เถา
ใบไม้
นี่เด้
เออ
เออ
ใบบักหนามันกัดคือ
อืม
ใบไม้ปิวมา
แมงกะลอยกัดจ้ำเนาะ
อืมมันเพื่อนเท่ากับแบบที่แล้ว
อืม อืม
เมื่อประมาณเมื่อเบิ่งบักแดง
บ่
มันตาเมาอยู่บรุ
นอนอยู่ไหน
นอนเพื่อนเนี่ย
โอ้ยเราสิเอาไปเพียงดี
อืม
เราสิถือได้ไปช้างไปตู้เท่านะ
น้องก็ย่างยังบ่ไล่
เรายางยังบ่ได้ถือได้เอ้า
นั่นน่ะ
ฉันบ่ได้ว่าเราจากเมื่อเฮือนเราลงหดตารางแล้วนะ
ไอ้ลงกับลงกระชาติลงเนาะ
เอาเอาลูกหล่ะ
ขาดแล้วกัน
จิโลดสิบ่นี่ไงดังตกทั้งแม่ทั้งลูกไอ้นี่นะ
กระชาติลงบัด
อืมก็เราบ่เก่งกว่าเรา
ลงลงบัดเมื่อพูดกับเพิ่นจับ
อืม
ขึ้นรถนะ
อืม
เฮ้ย
อืม
ใช่มาให้ตู้เท่าวะ
อืม
มา
ฮะ
เฮ้ยบายก็บายบายเอ้ย
อืม
คนขี้ได้
งามเด็กจกมาถึง
บายคนขี้ได้กัน
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
เออเออใช้ปุ๋ยนะ
ได้ปุ๋ยนะ
ไม่ใช่
ปุ๋ยอยู่หน้าบ่
มีแต่หมาไอ้หน้าแล้วบ่มีปุ๋ย
มันจะอามาเอ้ยหน้านะ
หนาไอ้หน้าดิ
กินข้าวก็ยังกรอบแต่มอมอยู่
โอ้ยที่ตุ่มมามันแต่ว่านี่
อืม
กับเกงคนเอามาให้เจ้าได้หลายก็
อืม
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 ที่เขาก็ยังเหมือนนะ
กินข้าว ข้าวกับกล้วยเหรอวะบ้านกินข้าวกับไข่เหรอ
แน่ อืม
ไข่บ่ลูกบ่
กับไข่
ไข่กับกล้วยอะ
บ่
คนกินแต่ไข่เนี่ยคนบ่กินกินอาหาร
เอาชั่วอีมีหน้าเห็น
อืม
ปลาในแห้งไกลแล้วว่าบ่มาใกล้อ้ายคือกันน้องคือกัน
บ่ได้กินนะ
ข้าว
อืม
ป้อนอย่างอื่นบ่ได้กินเลย
ข้าว
อืม
อย่าไปเอ้ยนาหายเด้อ
ชูผ้ากับ
เดี๋ยวมานอนนอนในนาเด้อ
เอ้ยนาหายเด้อ
เอ้ยนอนในนาเด้อ
ชูผ้ากับนี่เจ
มานอนในนาเด้อแมว
ไข่
เอ้ยนาหายได้อลูกละ
เด้อ
ไข่ม
แมวเด้อนอนอืม
ี อืมก็ไปบ่ได้คือกันเจ้ย
วินหัวติวินควันควันวินโอ้ยดูกันโอ้ย
จู้ก็ไปบ่ได้คือกัน
มันนี่ได้ใครเนี่ย
อืม
ว่าดิบรินางคนนี้
นะ
อืม
พอจูไปบ่ได้มาบ่
บ่บ่ได้มายังบ่ได้มา
หืม
ตู้เขาก็อยู่เทียงคนแล้ว
ตู้ไปอยู่เที่ยงไงอยู่ตู้เอ้ย
อยู่เถียงพุ่นน่ะตู้อะพุ่นน่ะเราอยู่ผู้เดียวเราก็หมอกอยู่พุ่นน่ะ
อืม
จ้ะเอกนอนผู้เดียว คืนนี้แล้วเพิ่นมาไม่ไม่น่าบ่มากันยันแจ้งคืนกัน
อืม
คืนมานี่ก็นอนผู้เดียว
แจ้งคือขาดแล้วขาดได้เชื่อตู้เก่า
ขาดแล้วมันขาด
ขาดแล้วชื่อเราใหม่ไป
ขาดแล้วนี่ล่ะ
อืม
มีบ่เงินน่ะ
บ่
นี่เอาเงินให้เราซื้อให้เรา
จะมีบ่เงินน่ะ
บ่มีจ้ะ <laughs> เมืองอยู่มันได้ขาดน่ะลูก
ใช้
บ่ได้ขาดไปเมืองอยู่ไปเมืองอยู่ไปจกเมืองอยู่
ไม่ได้ค่ะ
ใช้วางขาด
เมืองได้ขาดน่ะ
หึมันจะวางขาดเลย
ฮะ
อืม
ไม่ได้บ่
ขาด
น่ะ
พูนบ่นอน
แล้ว
ขาดแล้วนี่น่ะนี่น่ะ
นอนบ่นอนนอนพุ่นน่ะ นี่บ่นอนนอนดิน
อืม
นอนดิ
อืมนี่ นั่นมันนอน
อืม
เฮ้ยไปเบิ่งไป
เอาไม้ห้อยเอาได้น่ะ
เข็มก็บ่ยิบ
เอาเพิ่นบ่ได้เอานี่ นี่ห้อยเอาไม้มามันสิ
เห็นหุ่ง เราไปนุ่งวะ
บ่เห็นอยู่ มันออกดีเลย เอาไม้มาห้อยเอา
ให้ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำตู้ไว้ใช้ขาดนะไปซี่บอกตู้ไว้ตู้บ่จักได้นะ
อืม เราเห็นหุ่งแล้วดิ
ขาดหมองได้นะไปเบิ่งไป
แต่เราเห็นหุ่งตาดีก็รักเขานะ
ไปช่องไปหาเงินไปเห็นงานอีกแล้วบ่น
เราได้ไป
อืม
ฮะ
ทำมืออะไรเดี๋ยวก็ไป
ไปชักเด้ว่าอืมเมื่อยอยู่ก็ได้เพิ่นมาหายาก็ได้ว่าได้ยาเงินให้หาชิบ
อืม อืม
เขาก็อันนี้นะบ่ได้หันได้เขาก็ได้เพิ่นอ่อนๆแอๆอยู่
อืมตึ๊บ
เออ เดี๋ยวเบิ่งกระโตมันก็คือนั่นอยู่ว่ะบ่คือวางหันว่ะ
ตึ๊บ
นั่นนั่นนี่อยากโหบเลยว่ะโหบเลย
อืม
ไปอยู่จ้า
ไข่เลยอ่ะไข่ไข่แล้วแบบก็ก็
ใช่
อ้ายคน
เอ้ยอันงามแท้นี่บ่มัดผมนี่เนาะเมื่อไป
เมื่อไป
เมื่อไป
เมื่อไปเบิ่นอยู่ประตูเขาบ่
สิเดียวแม่เอ้ยสิพาไปใส่กะ
อืมไปชวนเมื่อดิ
ชำว่ามาชวนเมื่อน่ะมันแม่นสิแล้ว
บอกไปเฮือนด้วยบีบีก็ชวนมาว่าเฮือนด้วยบีบีก็
เมื่อไป เมื่อไปเออ ชวนคือกันแม่แม่เมื่อไป
เออ
นอนว่ะ
ใช้
เออ
นอนแล้วว่ะเฮารถ
จุ่มๆนั่นบ่ได้ไปบ่คืนนี่
มาว่าสิแพ้บุญว่าสิแม่แบ่บุญน่ะบ่ได้แบ่
ไป
จุ่มๆๆนั่นใช้ตู้ชึ่มๆน่ะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่นเบิ่งลูกหลานมันบ่แม่นเบื้อง
หึ คือบ่พรใช้ตู้
ว่าพากันไปนั่นน่ะจังนั่นเนาะว่าดอกมาดอกเหงานอนบาดนี่
ป้อนซะ เบิ่งเอาเบิ่งนี่อะไร เบิ่งเอาเบิ่ง
แม่เมื่อใด
เอาเบิ่งใส่เบิ่งนี่อ่ะ
เมื่อใดอยู่
ใส่เบิ่งนี้เออเออ
อืม ไปที่ใช้อยู่แล้วเจ้
อืมจำพามนเอาไห้ก็เอาไห้อยู่ลอกลำข้าวเนาะไปบ่ไปนะได้ปะ
เอ้ย
สมมติว่าไปบุญกับบ่เกินนั่น
เมื่อไป เออ
ไปจักหกโมงไปหาจักชองทุ่ม
คนที่ได้
เอาเอาเอา
นี่ก็เสียด
เอาคน
ว่ากี่ไร
ชักได้
ที่ได้นี่คนที่ได้
ว่า ว่ากี่ไรบ่ได้
เอาคนงาม
ว่าคนงามเพิ่นจังเพิ่นให้ว่ากี่ไรเพิ่นให้
อืม
ว่ากี่ไรเพิ่นให้
เมื่อใช้ลูกเมื่อใช้
คนงามเด้อ
มอใช้นะมอใช้นะ
เมื่อใช้หลาเมื่อใช้
เมื่อใช้บ่เมื่อไร
เมื่อตู้จอยครับผม
เมื่อเถียงตู้บ่ตกได้แม่เอาแม่เอาแม่ดึงเอา
ดอก มามาไปอุ้มมาลูกมา
ชี้บุด้วยเมื่อทางไหน
เมื่อทางไหนลูก
เมื่อใช้
ฮะ
เมื่อตู้
เออเมื่อ
เออ เออ
เอ้าบ่อยากดิ่นน้ำเหล้าบ่อยู่ๆผู้เดียวน่ะ
อืม
ขาด ขาดเลยนะ
ขาด ขาด
คนเฒ่าวะ
น่ะ
เอา
ขาดเลย
ขาดแล้วเราบ่ได้เฒ่าเลยหาเงินบ่ได้เลย
หาเงินบ่ได้เลยต้องหามาให้เราอยู่เด้อ
ใหญ่ไว้เด้อหาเงินมา
อืม
ขาดแล้ว
ปิดแล้ว
แหมมันขาดน่ะ
ขาดแล้ว
มันขาดแล้ว
มาดัง
ท่วงเป็นแท้
อืม
เพิ่งเป็นแทะหลานน้อยนี่เห็นแทะตายหน่อยนี่
คนชักว่าเป็นแท้อันนี้บ่
ตายหน่อยเห็นแทะตายหน่อยนี่อื้ม
คนยังว่าเป็นแท อันนี้
ขาดสิ
ขาดแล้ว
อุ้ยจอยก็ยังย่านตกเถียงในตู้บ่คันใด
กว่าผมกว่า ถ้าไปตู้
ไอ้ตู้ก็ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ก่อน
ตกคือกัน
เดี๋ยวแม่ลงกัน <laughs> บอกตู้ให้แม่เมื่อก็เด้อเชะ
ก็เด้อ
บอกแม่เอาเมื่อเถียงตู้กันเด้อเชะ
บอกกี่ไร่บ่ได้ได้บอกกี่ไร่บอกงามเลย
เมื่อไป สิเด้อ สิพาไปใช้ไหลเฮาน่ะเว้าอยู่
ว่างามเลย
อืม
อ่ะอ่ะ
บาดจากเมื่อกะ เมื่อไป อยากนอนเด้
เออเออ อยากนอนนะตาเทิบเทิบอืมตาเทิบเทิบ
นอนนะ
เมื่อไปเพิ่นน่ะ
เลย
อยู่น้ำตู้เท่ากะ
นอนนะฮะ
เวียนวาสีนะ
อ่ะนั่งลูก
นอนนะไม่ใช่นอน
นั่งเนี่ยไม่นั่งนะ
อยากมานี่บ่ลูกบ่แกะนะแม่ขนมแกะนะแม่แกะชูตู้กินดู
ถึงไหม ถึงนั่ง เดินไหม
บางยาตู้มันเบิดแล้ว
มันเบิดแล้ว
เนาะเอามาเมียนใส่ไว้เลย
กินบ่ขนมกินบ่แม่แกะให้กิน
อืม
กินลูกขนมนะฮะ
บ่
กินบักหนึ่ง
กินบ่ เห็นยังอะเห็นยังนะอ้าวพอตู้ยังชีวินหัวตื้มแล้ว
เนาะเป็นยังนะเป็นอะไรวิ่งหัวประตูแล้วฮะ โอ้นอน
อืม
เอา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 เป็นอะไรบาดนี่
อืม
เทียงมุนบ่บาดนี่
มวย
เอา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 
สีร่มได้นะ
โยกเยกบาดนี่เอา
เอามากินได้ไหมอันนี้เอามากินนี่
แก้ตู้กินได้
เอาตัวได้ให้ตู้อะลูก
เอาไปได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเมื่อไป
กินแม่ตู้น่ะแม่ตู้ก็กินตอนนั้นละ
กินนั่นแหละ
ซื้อมาคู่กันอยู่
ได้นะ
อืม
ได้นะมั้ย
ไอ้ายแม่ตู้ลูก
อืม
ตู้กินได้อันนี้นะเอาไปตู้ไป
อืม
ให้ไปตู้ไป
ฮะ
ให้ตู้เปิดไปลูกไปเออ
ตู้บุรีมาให้เด้อ เบิ่งตู้บุรีมาให้ก่อนเด้อบูดบ่จักบ่บูดเอากินดูข้าวเลยเนาะ
เชื่อเชื่อแกหน่อยตู้บลงเลยวะ
ลงนะ
ไล่ได้ลูกไล่ไก่นะเชื่อเชื่อครับ
อะไรไป
เจ้าเจ้า
อะไรไป
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวมามาเอาเลย
ไปสิมาเอ้ยบิวมาลิ่นน้ำเหลือคำเลยแบบนี้นะ
อ่ะ
แล้วสระผมก็
แยกจับจบแต่ว่าที่ก็ได้
บ่บูดดอกกินด้วยเท่านี่กัน
คิดว่าบักดีนะไม่ตู้นี่คิดว่า
แล้วมันจะดี
น่ะขนมนะให้ประตูไว้ตัวนะแม่นะตัวนะตัวนะบ้านตัวน้ำถุงนะไป
หน่บูดได้จักนี่
บูโดมันจะดีจะได้จะบูง่ายครับต้มมันเขาเอาไปเล็กน้ำเลย
ยังอยู่
ยังบ่บูดเอาวัดเอา
ต้มแรงว่านนี่นะแต่ขับขายเลยนะ
อ่ะกินแม่ตู้อ่ะ
กินดูกินดูเอาไหมนะ
วัดมากินไหมนะ วัดนะ
ป้อนตู้อยู่ค่ะป้อนตู้อยู่ค่ะวัด
ไปไป
ป้อนตู้รู้น้ำเจ้านะให้ตู้ซีมังในชื่นใจยัก
อ่า
อ่าโต๊ะผู้
เก่งแท้
โอ้
อื
งานแซ่บเด้
ม
ตู้ลุกลุกลุกเด้อเด้อจ้ะแล่นเด้อตู้เด้อจ้ะ
แซ่บแท้ ขอบใจขอบใจ
กินบ่กินบ่กินบ่
หานป้อนแม่ตู้อีกเอออย่าแม่ตู้เสียใจยักเลย
อืมแซ่บมาดิ
เก่งแน่
เงอปัญญาแม่ตู้เสียใจเลย
แซ่บมาดิแซ่บมาดินะไปดูถามว่าขี้ได้ให้แล้ว ก็เป็นคนงามเหรอ
อยากมือไปโดดที
เออหลักเมื่อได้ว่าเชื่อ
เมื่อไปไปไหนเด้อ
เชื่อรับขาดหรือเมื่อไปเนี่ยคือว่าคนขี้ได้อะ
อ่าอืมตะ
อืม
อืม
มาให้พ่อตู้เติมพลังเลยนี่
อ่า ใช่แหละเนาะโทรมาแต่แรงว่านเนี่ย
ดูถามว่า ดูถามว่าข้าวตะกี้ว่า ว่าไปที่ว่างามแบบว่าขี้ได้แล้วใช่แล้ว
อืมเออแม่แม่บ่อยากแม่บ่อยากไปป้อนแม่ตู้กับพ่อตู้ไป
อืม
เห็นตัวปะ
ไป แม่บ่อยากแม่นะ
ต้องจุดจอยแต่ผมลูกไร วัดทานกับวัดบ่ได้เฮ็ดหยังเก็บบ่ได้กว่าเขาหนุ่มชาแม่หนุ่มชากาให้มึนอยู่อันหนึ่งตอกวินหัววินหาง
อืม โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอาไปจอยก็สิขอจบคลิปเพียงสมีก่อนพาวาสนา
อืม อืม
เอาเจ้าจะสั่นแน่มันสิเฮียแล้วเนาะ
มานาพอตู้บ่สบายพี่น้องเนาะ
มันเฮียแล้วนะ
หากระดูกแล้วกะ
เบิ่ละ
บินหัว
อืม อืม
สองสามมือ
อืมสบายดี
โดย
สบายดีดาวนางนะ
ทุจ้าลูกหลานทุจ้า
ทุจ้าดีกว่าลูกอ่ะ
ไปจ้าไป
สบายดีก่อนไหม
ทุจ้าสบายดีดีกว่ากับลูก
สบายดีไป
เซินแบบนี้นะ
ตู้โตสบาย
นะ
อยากบอกอะไรก็เซิน
ดีพี่ อืม
เอานะ
แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยสบายด
อื ม
ี
อืม